ครับผมสวัสดีวันปีใหม่นะครับ ปี 2566 นะครับผม เส้นนี้เป็นงานเชือกเทียนนะครับผม ความโตประมาณ 3.5 มิลนะครับ ความยาว 25 นิ้วโดยประมาณนะครับ เส้นนี้ลูกค้าสั่งทำมานะครับผม ในส่วนของห่วงนะครับ ห่วงจะเป็นงานถักเข็มไหมทองนะครับ นะ ครับผม เป็นงานถักเข็มไหมทองนะครับ นี่ห่วงหน้า นี่ห่วงหลังนะครับ ห่วงหลังเราก็จะทำเล็กกว่าห่วงหน้านิดหน่อยนะครับผม ส่วนตัวสร้อยเป็นเชือกเทียนนะครับ ถักสีนะ ความโตประมาณ 3.5 มิลนะครับผม ส่วนตัวห่วงไหมทองเนี่ยเราก็จะใช้ สารเคลือบนะครับผมในการเคลือบไหม เพื่อ ให้เขา ยืดอายุการใช้งานแล้วก็เคลือบสีไว้ให้นานยิ่งขึ้นนะครับผม ท่านใดสนใจสอบถามหรือออกแบบมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ